ดูภาพช้าๆนะครับจังหวะกระแทกหมัดแย็บซ้ายเจอลงล่างครับเกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยหมัดขวานะครับโอน ในขณะที่อิสเบลพยายามจะกระแทกหมัดแย็บซ้ายและเติมด้วยแข้งขวายังไม่โดนครับและนี่ครับเจอหมัดขวาของโอนครับ นักชกจากเมียนมาพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับ อ่าแลกกันสนุกครับยกแรกอือหือนี่ครับหมัดหนึ่งสองครับ โอ้โหแกก้มลงมาต่อยครับ อิสเบลก็พยายามจะโต้นะครับจังหวะวางซ้ายของโอนมาโชครับ อ่าอิสเบลเบียดเข้ามาพยายามจะกดมาตีนะครับแต่ยังจับไม่ถนัดครับ นี่ก็พยายามจะต่อยขวาแบบ overhead นะครับ อ่า มาแล้วครับหมัดขวาของโอน อยู่ที่อิซาเบลเลยครับอิซาเบลถีบเลยครับ นี่ครับจังหวะวางแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วพยายามจะโต้ด้วยหมัดขวาแล้วครับโอน อ่าอิซาเบล หลวมมาเจอหมัดขวาแล้วพยายามจะล็อกใน โอนไม่เล่นด้วยครับผลักออกมาเลยครับ จังหวะวางต่อยหมัดซ้ายครับ เล่นงานเอาอิซาเบลนั้นหน้าหงายเลยครับก็ต้องบอกว่าเป็นการแก้เกมที่ดีครับของน้องบุษบาหรือว่าอิซาเบลนะครับ ไม่เดินซีซัวนะครับ มีแข้งครับ ในขณะที่โอนนั้นพยายามจะสวนด้วยหมัดแต่เจอนี่ครับแข้งขวานะครับ ต้องชื่นชมทีมงานแล้วครับโอนก็พยายามกระแทกหมัดแย็บซ้ายแล้วแกวางซ้ายนี่ครับ มาดูนี่ครับก้าวมาวางซ้ายและทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้ววางแข้งขวาครับ อ่าอิซาเบลก้าวเข้ามาโอนพยายามจะกระแทกหมัดแย็บซ้ายนะครับแล้วลงล่างเจอหมัดพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแต่วงในนี่ครับแกก้มหน้าก้มตาแล้วครับอือแล้วเจอเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ อ่า อือแล้วปักศอกครับแล้วขวางหน้าไว้เลย